มึงวิ่งทำไมเนี่ย
ไหนนะ
มึงวิ่งทำไม
เพื่อน
เผื่อไว้วิ่งอีกสองวันมั่งเลย
เอ้าเล่นวันเดียวเองไง
วันเดียวกัน
คืนแรกเล่นสมุดมุกไปแล้ว
คืนที่สองนั่งนิ่งๆเอา
เฮ้ยคืนที่สองกูเป็นพระเอก
มึงเป็นพระเอกเหรอ
เออเรื่องใหม่
เล่นเรื่องอะไรอ่ะเรื่องใหม่อ่ะ
ยุพราชหญิงลี
ยุพราชหญิงลี
ยุพราชหญิงลีกูเขียนใหม่
เออแล้วมึงเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นลูกลิง
อ๋อนึกว่าเป็นไอตัวไอลิงอ่ะ
กูเป็นนางเอกนะกูเป็นนางเอก
ไม่ต้องหรอกมึงแก่
เมื่อยามที่เราจะลงดาบ เจ้ามาขวางทางดาบของเราเอาไว้โดยที่ไม่กลัวตาย แสดงว่าผู้ชายคนเมื่อครู่นี้เนี่ยคงจะเป็นแฟนเจ้าใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดวาจาพล่อยๆท่านเดี๋ยวนี้ เราจะบอกให้ท่านได้รู้ ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ให้นามว่าเจ้าพี่นพรัตน์แต่พระเชษฐาของเราคนพี่รองเอง
แค่พระเชษฐา ช่วยชีวิตเอาไว้ด้วย และพระเชษฐาคือใคร
ก็นึกว่ารู้
ไม่รู้
พระเชษฐาแปลว่าพี่ชาย
พี่ชาย
ถ้าหากว่าเป็นพี่ชายของเจ้าถ้าเช่นนั้น เราต้องขออภัย ที่เราทาราได้กล่าววาจาล่วงเกินต่อเจ้า แต่ก่อนพี่รง เจ้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า การทำศึกทำสงคราม มันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย หาใช่หน้าที่ของผู้หญิงไม่ ดังคำที่เขากล่าวกันเอาไว้ เกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง ต้องงามยิ่ง มารยาทอัจฉาใส ปากกล่อมลูก มือไกวเป ลูกเหไกว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอาไว้
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
เป็นไงเป็นไง
อย่ายอมนะพี่คะ
อึ้งกิมกี่อึ้งกิมกี่ไปเลย
ใช่ว่าผู้หญิงเรา จะออกศึกออกสงครามไม่เป็น แล้วท่านเคยได้ยินไหม
ว่า
เปลก็แกว่ง ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
อ่ะแข็งสิจ๊ะ
อะไร
แข็งแรง
อ๋อ ขอโทษ
จริงจังเลย
อย่าย้ำหญิง หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว ไหนถือดาบ ไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว ผัว เมื่อไหร่
มารยาหญิง อย่าไปหลงมารยาหญิง
แม่ทัพหญิง ควันพิรม ตอนนี้อายหวานมาก เธอเหมือนขนม หวานหวาน ถ้าเธอเป็น อาหาร ก็อยาก จะทานอยากทาม
มีฝูงนะไปหลง
เราเป็นอาหาร จานใหญ่ แต่ก็ใส่ยาพิษ
ผมใต้ตาน่ารัก
ในเรื่องเจ้าชู้ คู่ชิด ท่านอย่า มาคิดลิงคาม อย่าทำเป็นเสือ ผู้หญิง ที่สู้ กับสิ่ง สงคราม
ขวัญพิรม เจ้าถอยทัพกลับไปซะ เราไม่อยากรังแกผู้หญิงอย่างเจ้า
ถ้าท่านแน่จริงก็เข้ามา
เราเตือนเจ้าแล้วนะขวัญพิรม
ต้องตายไม่รู้ตัว ยอมแพ้ ข้างบนค่ะข้างบนข้างบนฉันจะอยู่ข้างบน
อยู่ข้างล่างไป บอกว่าให้อยู่ข้างล่างไง ขวัญพิรม